อยากรู้ไปลองดูกับน้องคนนี้ครับ เจ้าของรถ เจ้าของรถ ใครว่าใส่ไม่ได้ ใครว่าพัง พังที่ไหนล่ะครับ โอ้โห ใส่แล้วทุกรุ่น สวัสดีครับ ผมอาร์ท ท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกนะครับ ใครว่าใส่ไม่ได้ ใครว่าพัง พังที่ไหนล่ะครับ โอ้โห ใส่แล้วทุกรุ่น คันนี้เป็น Benz C43 AMG นะฮะ จูนมานะฮะ ต้องมี stage 1หรือ stage 2แล้ว คืออยากให้มันแบตขึ้นอีก เราก็เลยติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้า iFit นะฮะ บอกกันนะฮะว่ารุ่นนี้ใส่ได้ตั้งแต่ซุปเปอร์คาร์ยันอีโคคาร์ คันนี้ใส่ในเบนซ์ตัวพิเศษของเราไปนะ AMG ตัวนี้ โอ้โห ตดตลอดทางเลย สงสัยปวดอี้ <laughs> นะครับ รุ่นไหนก็แล้วแต่ ถ้าอยากแรงขึ้น ให้รถติด boost ไวขึ้นนะฮะ รอบฟาดนะฮะ ที่สำคัญมีฟังก์ชันเดินหอบด้วย มาลอง iFit ครับ ได้เลยครับ แรงแน่นอน เอานะ โหมด 2 กับโหมด 3